สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนะครับวันนี้เป็นวันพุธที่ 8 กันยายน 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยครับก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับอาจารย์ขออนุญาตพาไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไว้ระหว่างคู่รัสเซียกับบอลตานะครับเมื่อวานนี้เราไม่ผ่านนะครับอาจารย์ให้ต่อรัสเซียนะครับหน้า2ลูกควบ2ลูกครึ่ง-10ไปผลปรากฏว่ารัสเซียชนะไป2-0นะครับมาไม่ถึงครับโดนไปครึ่งหูนะครับก็โดนไปครึ่งทางครึ่งตัวนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับส่วนสูงต่ำนะครับอาจารย์ให้ต่อสูงกะว่ายิงถล่มทลายแน่โหดสัตว์รัสเซียเมื่อวานนี้โหดไม่จริงนะครับก็ยิงไม่ถึงอยู่ดีครับ สูงต่ำเปิดที่3ลูกควบ3ลูกครึ่ง-10นะครับอาจารย์ก็ให้ต่อสูงไปจบที่ 2-0 2 เม็ดก็ไม่พอนะครับต้องขออภัยกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยครับหมดแล้วกูกู้บังมาเช่นเคยนะครับโอ้วันนี้ต้องต่อสู้กันใหม่นะครับต้องกู้บังมาสู้กันอีกแล้วนะครับ ฟุตบอลทีมชาติก็เลือกยากอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ายิงถึงยิงไม่ถึงครับต่อกันแพงๆนะครับจะลองก็ไม่กล้าลองนะครับ ก็รู้ว่าแพ้แน่แต่ไม่รู้ว่าแพ้เยอะแพ้น้อยนะครับต้องขออภัยกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยวันนี้เราก็ต้องต่อสู้กันใหม่นะครับอีกวันนะครับต้องลุยแล้วครับหมดแล้วกูกู้บังมาครับลุยกันต่อครับวันนี้สำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับวันนี้อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกครับกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างไอซ์แลนด์นะครับพบกับเยอรมันเตะเวลา 01:45 ของบ้านเรานะครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ลุยกันเลยครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านไอซ์แลนด์นะครับพวกเขาฟอร์ม 6 นัดหลังสุดก็มีชนะลิเกนสไตน์นะครับ4-1 แพ้เม็กซิโก 2-1 ชนะหมู่เกาะแฟโร 1-0 เสมอโปแลนด์นะครับ 2-2 แพ้โรมาเนีย 0-2 และครั้งสุดท้ายล่าสุดก็เสมอมาซิโดเนียนะครับ2-2 เป็นการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของเยอรมันครับพวกเขาก็มีแพ้ให้กับฝรั่งเศส 1-0 ชนะโปรตุเกส 4-2 เสมอฮังการี 2-2 แพ้อังกฤษ 2-0 ชนะลิกเทนสไตน์นะครับ 2-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับถล่มอาร์เมเนียไปนะครับ6-0 ครับเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับมี 3 ครั้งก็เป็นไอซ์แลนด์เสมอเยอรมัน 0-0 นะครับเยอรมันชนะไอซ์แลนด์ 3-0 เยอรมันชนะไป 3-0 นะครับเมื่อวันที่ 26 เดือน 3 ปี 21 ครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับก็เจอกัน 3 ครั้งเป็นเยอรมันชนะไป 2 แล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ ไอซ์แลนด์เจ้าบ้านนะครับลงเตะมาแล้ว 5 นัดก็ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับได้ 6 เสีย 10 มี 4 คะแนนรั้งอันดับ 5 ของกลุ่มขณะนี้ส่วนเยอรมันลงเตะมาแล้ว 5 นัดก็ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับได้ 13 เสีย 2 มี 12 คะแนนรั้งอันดับ 1 ของกลุ่มตารางขณะนี้นะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้เยอรมันนะครับเป็นต่อนี่ครับมี2ราคาครับลูกครึ่งควบ2แล้วไหลไปเป็น2ลูกลบ5นะครับอาจารย์ก็เลือกให้ลูกครึ่งควบ2บวก10ครับเยอรมันต่อครับลูกครึ่งควบ2บวก88อยู่ต่อกับเสียน้ำ80นะครับได้80เสียเต็มส่วนอยู่รองไอซ์แลนด์นะครับได้เต็มเสีย88ครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่3ลูกลบ10นะครับ3ลูกลบ97ครับส่วนอยู่ต่อสูงนะครับเสียน้ำ93ครับได้93เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำก็ได้97เสียเต็มนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้เยอรมันเป็นต่อครึ่งควบลูกลบ10ครับครึ่งควบลูกลบ99นี่ครับก็อยู่ต่อเยอรมันครึ่งแรกนะครับเสียน้ำ91ครับได้91เสียเต็มส่วนอยู่รองไอร์แลนด์ได้99เสียเต็มครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับของครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งลบ10ครับลูกควบลูกครึ่งลบ92อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกนะครับเสียน้ำ98ครับได้98เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้92เสียเต็มนะครับนี่คือ45นาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตแจ้งเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกๆวันนะครับก็สอนดูไปพร้อมๆกันครับจะได้เลือกจิ้มถูกนะครับไม่ผิดทางนะครับ น้ำดำๆก็คือเสียน้ำ สถานเดียวนะครับแล้วก็ได้ตามตัวเลขเสียเต็มนะครับส่วนน้ำแดงๆก็นี่ครับน้ำแดงๆแบบนี้นะครับก็คือได้เต็มแล้วก็เสียตามตัวเลขที่เขาโชว์แบบนี้นะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ต่อเยอรมันไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งสองทีมนะครับ6เกมหลังสุดพวกเขาไอซ์แลนด์นะครับพวกเขาชนะมา2เสมอไป2แพ้ไป2นะครับส่วนเยอรมันฟอร์ม6นัดหลังสุดพวกเขาชนะได้ถึง3เสมอ1แพ้ไป2นะครับแล้วก็ฟอร์ม2นัดหลังสุดของเยอรมันนะครับยิงเยอะตลอดนะครับมีชนะ 2-0 แล้วก็ชนะอาร์เมเนีย 6-0 ครับนัดล่าสุดถล่มเข้าตาเหลือเกินนะครับส่วนฟอร์ม2นัดหลังสุดนะครับของไอซ์แลนด์นะครับก็มีแพ้ให้กับโรมาเนียไป 0-2 แล้วก็มาเสมอมาซิโดเนีย 2-2 นะครับบ่งบอกว่าพวกเขาเสียประตูทุกนัดนะครับ3เกมหลังสุดดูเดเสียมากเสียเกิน2ประตูประมาณ2ประตูทุกนัดเลยนะครับวันนี้ก็เช่นกันครับเยอรมันนะครับจะ ฟอร์ม2นัดหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับก็เป็นเยอรมันนะครับถล่มไปได้3-0ทั้ง2เกมเลยนะครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้ไอซ์แลนด์ไม่น่ารอดครับ1เม็ด2เม็ดอาจารย์คิดว่ามีแน่นอนนะครับต่อไปแล้วไปลุ้นเม็ด2เม็ด3สบายกว่ากันเยอะนะครับจึงเลือกว่าให้ต่อเยอรมันไปครับคู่นี้กับราคา2ลูกลบ5นะครับส่วนท่านไหนนะครับที่จะแยกบอลเดี่ยวนะครับ เน้นบอลตัวเดียวหรือว่าเล่นสูงต่ำใครที่ชอบบอลสูงต่ำนะครับ ก็อาจารย์ก็ขอเลือกไปว่าให้ต่อสกอร์สูงไปดีกว่าครับคู่นี้กับราคา3ลูกลบ10นะครับ สรุปทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้นะครับอาจารย์ก็ขอเลือกว่าให้ต่อเยอรมันหน้า2ลูกลบ5ไปนะครับแล้วก็ใครที่ชอบสูงต่ำก็คือให้ต่อสกอร์สูงหน้า3ลูกลบ10ไปนะครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนะครับหรือว่ามีคู่บอลในใจคู่ไหนที่เป็นเด็ดๆที่มองว่าน่าจะแบ่งปันเพื่อนๆกันได้ก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากพูดคุยกับอาจารย์ส่วนตัวหรือเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์หรือว่า ร่วมดูหน้าน้ำกับอาจารย์นะครับก็แอดมาได้ที่เคนโดโคตี้789ได้เลยนะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือใครอยากดูหน้าน้ำแบบอาจารย์หรือร่วมสนุกทายผลไปแบบอาจารย์นะครับก็แอดมาได้ที่แอดโคปา789ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ